แจ้งข่าวด่วน ผู้ถือบัตรทอง รับบริการฟรีทั่วประเทศ เรื่องอะไร ฟังด่วน ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช แนะประชาชนชนที่ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิบัตรทอง ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง สามารถเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ทุกที่ที่มีความพร้อมในการให้บริการ โดยผู้ป่วยต้องยื่นบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดแสดงตัวตน ใช้สิทธิบัตรทองก่อนรับบริการทุกครั้งสำหรับขั้นตอนการเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งได้ทุกที่ มีดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยทางการแพทย์ว่าเป็นโรคมะเร็ง สอง แพทย์ผู้รักษาตัดสินใจร่วมกับผู้ป่วยโรคมะเร็ง เลือกรับการรักษาที่ใด สาม พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ประสานการส่งต่อ จะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการประสานการส่งข้อมูลผู้ป่วย เพื่อไปรับบริการยังหน่วยบริการที่พร้อมให้บริการรักษาโรคมะเร็ง โดยไม่ต้องใช้หนังสือส่งตัว สี่ ผู้ป่วยโรคมะเร็งเข้ารับการรักษาณหน่วยบริการเฉพาะด้านโรคมะเร็ง ทั้งนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์ หรือ ไลน์ สปสช แอท เอนโซ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ เฟซบุ๊ก คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ